สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ปูกับเคนนะคะ ได้เตรียมตัวเอารถ motorhome คลาส A นะคะ ออกเดินทางนะคะ แต่วันนี้เรายังไม่ได้เดินทางนะคะ เราจะเดินทางพรุ่งนี้ แต่ก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ เราจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องแก๊สนะคะ ก็คือเราจะต้องเติมน้ำมันให้เต็มถัง เพราะว่ารถเราเวลาเราออกเดินทางแล้วเราจะมีรถจิ๊บนะคะ พ่วงข้างหลังนะคะ แล้วรถ motorhome ที่มีการพ่วงข้างหลังนะคะ ไม่ว่าจะคลาส C หรือคลาส A เราไม่สามารถถอยหลังได้นะคะเพื่อนๆได้เวลาออกเดินทางแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะปูกับเคนนะคะ ได้ออกเดินทางกันมาที่รัฐออริกอนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ข้างทาง วันนี้นะคะปูจะใช้เวลาเดินทางกันประมาณห้าชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็พักค้างแรมนะคะ เพื่อที่จะเดินทางเข้าเขตรินคอนซิตี้ในรัฐออริกอนนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือจะเป็นบริเวณรอบนอกนะคะ ถนนหนทางที่ปูขับผ่านกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เคนก็ได้ลองขับรถคลาส A เป็นวันแรกนะคะเพื่อนๆ เหมือนรถบัสนะคะเพื่อนๆ เหมือนเคนขับรถบัสให้ปูนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้เราลองใหม่หมดทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือเราไม่เคยใช้ motorhome คันใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เป็นคลาส A นะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็เลยทำการลองนะคะ ลองใช้ motorhome คลาส A คันใหญ่คันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่แคลิฟอร์เนียนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยอยากจะลองใช้รถคันนี้นะคะ ในรัฐออริกอนก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ บริเวณรอบๆ คลาส A ของปูนะคะ ก็จะกว้างนะคะเพื่อนๆ กว้างกับคลาส C มากๆเลยนะคะ มันเหมือนเป็นรถบัสนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเวลาเราขยายมันมันก็จะกว้างกว่านี้นะคะ ตอนที่เราขับนี่ก็คือเราไม่สามารถขยายออกข้างได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะ slide in นะคะ slide in ก็คือเอาเข้ามาในเป็นตัวรถนะคะ เวลาเราจอดหรือเรามีสถานที่ที่กว้างนะคะ เราก็จะ slide out ก็คือขยายออกนะคะเพื่อนๆ ข้างในก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเราได้จอดอพักค้างคืนแล้วเดี๋ยวปูจะถ่ายให้เพื่อนๆดูข้างในอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่เรา slide out นะคะ ก็คือขยายออกไปข้างนอกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามารุ้นด้วยกันนะคะเพื่อนๆว่าวันนี้นะคะ วันแรกของปูกับเคนนะคะ ที่เราใช้คลาส A จะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ จะโอเคหรือไม่โอเค หรือจะสบายกว่าคลาส C นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันค่ะ ตอนนี้ปูนะคะถึงเขตเข้าเขตออริกอนแล้วนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือ จะเป็นพอร์ตแลนด์นะคะเพื่อนๆคล้ายๆกับเป็นเมือง เมืองเมืองอีกเมืองหนึ่งของรัฐออริกอนนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ ปูใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางที่ปูจะไปพักค้างคืนแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เหลืออีกประมาณ อ่ายี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆ เราใช้เวลาในการเดินทาง ขับมาที่นี่ก็ประมาณห้าถึงหกชั่วโมงนะคะ บรรยากาศข้างทางนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว เราไปดูตอนที่ปูจอดมอเตอร์โฮมนะคะเพื่อนๆว่าปูจอด ที่ไหน แล้วก็เป็นแบบไหนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆปูมาถึงที่จอดรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จอดมอเตอร์โฮมของปูค้างคืนที่นี่นะคะ นี่นะคะ แต่ว่าปูยังไม่ทัน เอาสไลด์ออกนะคะเพื่อนๆตรงช่วงบริเวณที่เคนนั่งนะคะ เพราะว่าคืนนี้เราจอดแค่ว่า นอนค้างคืนที่นี่ ส่วนพรุ่งนี้เราจะเดินทางต่อไปที่ อ่า motorhome parking นะคะเขาจะมีน้ำมีไฟให้เรานะคะ นี่ก็คือจะเป็น โซนข้างในรถ motorhome นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น sink นะคะเพื่อนๆ ที่ปูเคยบอกเพื่อนๆนะคะ รวมไปถึงเตาแก๊สนะคะ แล้วก็ โต๊ะนั่งทานข้าวนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือจะเป็น โซฟานั่งนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่ากลางคืนไม่แน่ ถ้าปูได้กาง อ่าโซฟานี้ออกเป็นเตียงเมื่อไหร่เดี๋ยวปูจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ และโซนด้านหลังก็จะเป็น ห้องนอนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ มันก็จะมีพื้นที่กว้างนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนนี้ก็คือ ตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆ เราทดลองใช้ครั้งแรกนะคะ เพื่อนๆ เราก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากมายก่ายกอง เพียงแต่ว่า set up เอาของขึ้นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมี ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ทีวีอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็นี่ก็คือจะเป็นเตียงนอน แล้วก็จะเป็นหมอน หมอนก็ยังใหม่ยังไม่มีปลอกหมอนเลยนะคะ แต่ว่าปูเอาเตรียมมาแล้วแต่ก็คือยังไม่ได้ใส่ปลอกหมอนนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็คือจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ปูยังไม่ได้ใช้ไฟนะคะ ก็คือจะพยายามประหยัดไฟกันนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่มีที่ต่อไฟ แล้วก็ต่อน้ำนะคะ เราก็เลยต้องประหยัดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูรอบนอกอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ปูก็จะขอตัวพักผ่อนนะคะ ก่อนที่ปูจะเดินทางพรุ่งนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ปูได้เดินทางไปที่ไหนนะคะ ปูก็จะถ่ายทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็คือบริเวณรอบนอกที่ปูมาจอด พักกันนะคะ เพื่อนๆค้างคืนที่นี่ มันก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศดีค่ะ อยู่ ข้างนอกเมืองนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะมีเพื่อนนะคะ นู่นนะคะ เพื่อนๆ มันก็จะเป็นพวกมอเตอร์โฮม แล้วก็ camper ต่างๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ บริเวณรอบๆ นั่นนะคะ เขตนั่งพักผ่อนแล้วค่ะ เขาขับรถมาไกลนะคะ เขาก็เลยต้องนั่งพักผ่อนก่อน นี่นะคะเพื่อนๆ รถที่ ปูเอามานะคะ ก็จะมีรถจิ๊บพ่วงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือรถมอเตอร์โฮม คลาส A ของเรานะคะ บริเวณรอบๆเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ มาบอกเพื่อนๆนะคะว่าวันนี้ปูทดลองใช้รถคลาส A นะคะ เราเดินทางมาถึงจุด มุ่งหมายคืนที่หนึ่งได้อย่าง เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวคืนที่สองคืนพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ปูจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาคอยติดตามดูนะคะ ว่าเราจะออกไป เส้นทางไหนเดินทางแบบไหนนะคะ นาเคงกำลังจะเอา กุญแจรถ จิ๊บออกแล้วก็ล็อกจิ๊บนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปเช็คอิน สถานที่ที่เรามาพักนะคะ เราก็จะพอมีเพื่อนนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่ใช่วันหยุด holiday นะคะ ก็จะไม่ค่อยมีคนมากนะคะ โอเค นี่นะคะ เพื่อนๆบริเวณรอบๆ เดี๋ยวปูกับเคนจะพาอ่าจะเดินไปสำรวจบริเวณรอบๆนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะขอตัว bye bye ไว้นะคะ เคน bye bye
Bye bye.
แล้วนาวอ่ะ bye bye ดิ <laughs> โอเค เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ